สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายนะครับสวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะฮะ
สวัสดีน้องยศค่ะ
เช้าพฤหัสแบบนี้ครับมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องของแก๊งฟันน้ำนมจะนึกถึงอะไรกัน
เด็กอนุบาล
เด็กอนุบาลใช่ไหมแน่นอนอันนี้ก็แก๊งฟันน้ำนมแต่แก๊งฟันน้ำนมนี้เป็นน้องหมาสองตัวครับที่เป็นภาพความน่ารักใช่แล้วแต่ภาพความน่ารักที่ตอนนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์กว่า
<chuckles> ลูกหมาเหรอ
สอง ล้านครั้งเป็นแก๊งฟันน้ำนมของลูกหมาสองตัวที่ไปป่วนพระที่กำลังทำวัดอยู่ช่วงประมาณตีสี่นั่นเองคุณผู้ชม
ยังไงล่ะเนี่ย
ลองดูภาพความน่ารักของแก๊งฟันน้ำนมสองตัวนี้ก่อนว่าจะน่ารักขนาดไหนลองดูภาพกันครับ นี่
<laughs> โอ๊ย
แบบนี้เลยคือในขณะที่หลวงพ่อเนี่ยกำลังทำวัดตอนเช้าอยู่ประมาณตีสี่แก๊งฟันน้ำนมสองตัวนี้ครับก็วนอยู่รอบหลวงพ่อนี่แหละ
น่า นี่ แล้วเขาต้องมาเล่นตรงด้านหน้าหลวงพ่อด้วยนะ
ใช่ถึงขั้น
กัดกระเป๋าไปมาหลวงพ่อก็ต้องย้าย สวดมนต์ไปก็ย้ายของไป
เออ ก็ย้ายไมค์บ้างตอนแรกตั้งอยู่บนขาตั้งไมค์สักพักหนึ่งอ่าเริ่มป่วนเยอะก็ต้องมีการหยิบไมค์ขึ้นมาตั้งบนถือบนมือเอาขาตั้งออกเอากระเป๋าออกเอาสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างออกแต่น้องหมาเองก็ยังไม่หยุดที่จะป่วนแบบนี้ไม่ใช่ป่วนแค่หลวงพ่ออย่างเดียวป่วนพระทุกรูปที่มาทำวัดเลย
ค่ะ อ่าถือ เออ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปด้วยอ่ะ ตอนแรก
ทีนี้เองเนี่ยคุณผู้ชม
กัดอาสนะพระด้วย <laughs>
คลิปนี้ เออคลิปนี้นะครับโดยมีการ Facebook นะครับของพระศักดาสุนทโรครับหรือว่าพระอาจารย์ศักดาแห่งวัดป่าระวัดไร่ป่าธรรมพิมุกจังหวัดตราดครับนำมาโพสต์ลงใน Facebook ซึ่งพระอาจารย์เองมักจะเผยแพร่ธรรมะดีๆลงในโลกโซเชียลนะครับมีมากกว่า สองพัน คลิปแต่คลิปนี้ความพิเศษก็คือแก๊งฟันน้ำนมสองตัวนี้แหละที่สร้างความน่ารักให้กับคลิปนี้พอหลังจากที่มีการแชร์ออกไป
ค่ะ
ชาวเน็ตมีการแชร์ต่อออกไปกว่า สอง ล้านครั้งชมความน่ารักของเจ้าหมาสองตัวนี้แต่อย่างที่บอกไปเองก็เห็นใจเหมือนกันนะว่าพระเองก็กำลังทำ
โอ้โฮ
เขาเรียกว่าอะไรทำวัดอยู่
ทำวัดสวดมนต์อยู่เลย ทำวัดเช้า
ใช่ ก็ต้องมีการถูกกวนสมาธิด้วยเจ้าหมาสองตัวนี้แหละมีการหยิบของออกตลอดเวลาเลย
คือ หลวงพ่อหลวงพ่อต้องมี สติและสมาธิแรงกล้ามากจริงๆ
ใช่ ครับ ทีนี้หลวงพ่อยังบอกด้วยนะครับพระอาจารย์ระบุไว้ในในคลิปนี้ครับบอกว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> ทุกๆตีสี่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
เออเอาทุกวันเลยเหรอ
ทุกๆวัน ทุกวันตีสี่เวลาเดิมเลย
โถ เอ็นดูลูกหมา ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
เอ่อ พระทุกรูปในวัดก็คงจะเอ็นดูนะก็คงจะเลี้ยงกันแบบว่าเอ็นดูน้องหมา
ครับ ใช่
น้องหมาก็เลยรู้สึกว่าสนิทใกล้ชิด
อืม
อ่า ผู้มีพระคุณไหนลองไปใกล้ชิดหน่อยซิอย่างงี้
ครับนี่คือ ตัวแม่เองเนี่ย ตัวแม่เองก็ตอนแรกมาดูนิดหนึ่ง พอมาดูเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อ่ะ ห้ามลูกไม่อยู่ แม่ก็เลยเดินไปที่อื่นเลยปล่อยให้ลูกเล่นเต็มที่เลย
ปล่อยเลยละกัน ฝากอ่าเอาลูกมาฝากโครงการฝากลูกไว้กับพระ
นะ เออ นะ แต่ว่า
นี่นี่แต่เขาก็มีช่วงนิ่งๆนะนอนนิ่งๆ
ใช่มีนิ่งมีนิ่งแป๊บหนึ่ง เออ มี เมื่อกี้มีไก่ด้วยไม่ใช่แค่
อ่า
แค่สุนัขอย่างเดียว มีไก่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไก่ไม่ได้เข้ามายุ่งนะ
ไก่ไก่เดินเดินวนเวียนอยู่นั้นเหมือนเดินจงกรม
อืม นะครับ นี่ก็เป็นภาพน่ารักๆ
หลวงพ่อก็พยายามเออผลักออกไปเออไปหารูปข้างๆบ้างลูกนี่เหรอ
อืม เออเปลี่ยนรูปบ้างเปลี่ยนรูปบ้าง
อ่ะเดี๋ยวขึ้นตักพระเลยดูสิ
เออ นะ นี่ก็เป็นภาพคลิปน่ารักครับ
เฮ้ยเป็นภาพ ค่ะคือน่ารักมากน่ารักจนหลายคนเนี่ยแชร์ความน่ารักนี้ออกไปหลายคนเข้ามาคอมเมนต์
เออ
นะคะหลายคนก็ชื่นชอบกันไป
ครับ
เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยกับการเจาะบ่อน้ำบาดาลที่ลึกที่สุด
อืม
ปกติน้องยศเคยได้ยินมาว่าเจาะบ่อบาดาลอะมันจะลึกประมาณเท่าไหร่
ครับ จริง ๆ เนี่ย เท่าที่เคยได้ยินเต็มที่นะ ก็น่าจะสักประมาณไม่เกิน สิบห้า เมตร ถึง ยี่สิบ เมตร นี่ก็น่าจะเจอแล้วนะ
อ่าเพราะเขาบอกว่าการเจาะบ่อบาดาลเนี่ยค่ะเราต้องเจาะไปความลึกเกินสิบห้าเมตรเขาถึงจะเรียกว่าน้ำบาดาล
ครับ อืม ครับผม
แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมียี่สิบเมตรน้ำขึ้นมาบ้างละ
อืม
สองร้อยเมตรอ่ะมี
อา ก็จะเจอแล้ว
สี่ร้อยเมตรอ้าวมี
ครับ
แต่งานนี้เขาเจาะบ่อบาดาลลึกกว่าหนึ่งกิโลเมตรหรือว่า หนึ่งพัน เมตร
โอ้โฮ มากกว่า สี่ร้อย เมตร นี่คือหลายเท่าเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าการเจาะนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งแถมหนึ่งกิโลเมตรที่ลึกลงไปอ่ะพบชั้นน้ำจืดที่คุณภาพดีและสะอาดถึงเจ็ดช่วงชั้น
อืม ครับ อ๋อ ครับ
เจ็ดช่วงชั้นที่ลึกลงไปเนี่ยฮะคือโดยคุณศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือคุณศักดาลงพื้นที่ไปที่บ้านหินขาวที่ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อืม
คุณศักดาบอกว่าจะไปติดตามโครงการเจาะบ่อบาดาลค่ะแล้วบ่อนี้เนี่ยมันก็ลึกพันเมตรคือต้องบอกว่าเป็นความลึกที่มากที่สุดครั้งแรกในไทยและไม่ใช่แค่ที่ไทยนะ
ครับผม
มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
โอ้โฮ แต่ก็ลึกจริงอะ
คือ
พัน เมตรอะ
คือลึกมากคือไม่เคยมีใครลึกขนาดนี้เลยเขาบอกว่าพอเจาะเสร็จปุ๊บเขาก็นำไอ้เจ้าเครื่อง
ครับ
อีล็อก เลยค่ะหรือว่าเครื่องหยั่งธรณีฟิสิกส์หลุมเจาะหย่อนเข้าไปเพื่อจะวัดความลึกของบ่อนี้
อืม
ปรากฏว่าปากบ่ออ่ะมันเปิดไว้แปดนิ้ว
ครับ
แต่ความลึกที่วัดได้ หนึ่งพันสิบสี่ เมตรก็คือกิโลกว่าๆพอตรวจสอบปุ๊บมีชั้นน้ำบาดาลใหม่ๆหลายชั้นเลยค่ะแล้วมันก็สลับกับชั้นของน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มแต่ชั้นที่พบน้ำบาดาลมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ความลึกประมาณ
เออ
ห้าร้อยสี่สิบถึงหกร้อย เมตร
อืม
ก็สามารถนำน้ำมาใช้ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ถือว่าปริมาณน้ำโอเคเลยนะคะโครงการนี้ใช้เวลาดำเนินงานเนี่ยประมาณสองเดือนค่ะ เขามีการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลให้มีคุณภาพมีศักยภาพเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ได้แล้วก็รองรับประชาชนอย่างน้อยนะ
อืม
หนึ่งหมื่น คน เพราะว่าต้องบ้อกว่าตรงนี้เขามีแผนที่จะขยายเป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษค่ะเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีหนองคายมุกดาหารนครพนมบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษก็คือเป็นพื้นที่ของภาคอีสาน
โอ ครับ อืม
ซึ่งการเจาะบ่อบาดาลที่ลึกขนาดนี้เนี่ย ต้องบอกว่าถือเป็นความท้าทายนะคะของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งทางกรมก็บอกว่าเชื่อว่าการที่เจาะได้ลึกขนาดนี้แล้วก็พบชั้นน้ำหลายๆชั้นขนาดนี้ที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาในการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรวมไปถึงบริการอื่นๆด้วย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและที่สำคัญมันจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง
อืม ครับผม อะ
ซึ่งวันนี้เจอแล้วแต่เดี๋ยวมันจะต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอืม
ใช่นะครับ ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีหลายพื้นที่ที่มีน้ำ แต่อย่างที่บอกไปว่าในพื้นที่เองก็ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเจอน้ำอย่างนี้ใช่แต่เจอน้ำอย่างนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าอุ้ยเรามีน้ำเยอะนะใต้ดินใช้ทิ้งใช้ขว้างไม่ได้นะ
โดยเฉพาะภาคอีสานด้วย ใช่ อืม
คือต้องใช้อย่างประหยัดเพราะคุณก็ต้องรู้ว่าทรัพยากรเหล่านี้มันมีวันหมดไปถ้าเราไม่ประหยัดและเราก็ไม่ฟื้นฟูเขานะคะ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เจาะลงไปแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเจอน้ำปุ๊บสามารถนำน้ำมาใช้ได้เลยทันทีต้องตรวจสอบก่อนว่าจริง
อืม
ๆ น้ำแบบนั้นเองเหมาะกับการใช้ในประเภทไหน ถ้าเจอน้ำเค็มแบบนี้เอาไปทำการเกษตรก็อาจจะไม่ได้หรือเจอน้ำกร่อยเองก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ผักพืชผักตายหมดนะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ยังไงเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเวลาคุณผู้ชมขับรถไปที่ไหนก็ตามกลางดึกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่ากลางดึก แล้วเจอแบบนี้คุณผู้ชมจะทำยังไงรวมถึงพี่ฝ้ายเจอยังไง ลองไปดูภาพกันครับ
ไหนคะไหนคะ
คือในคลิปนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปของกล้องหน้ารถครับ
อ้าวก็ขับรถยามค่ำคืน
นี่นี่ลองสังเกตวงกลมดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรขาวๆยืนอยู่กลางถนนเลยคุณผู้ชม
แวบแรกนะผู้หญิงผมยาวชุดขาวเหยียบสิคะคุณ
ครับ ใช่ คือคลิปนี้คุณผู้ชมครับ เพจ Dharma Addict เนี่ยมีการแชร์ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่เขาขับมาทางด้านขวาสุดเลยนะคุณผู้ชม
นี่ไงอุ้ยโบกมืออ่ะ
คือถนนเลนถนนนี้เนี่ยสายเนี่ยคือถนนพระประโทนบ้านแพ้วเลยวัดดอนยายหอมมานิดนึงครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยมันไม่ใช่ถนนเส้นเดียว ไม่ใช่เลนเดียวเนี่ยในการขับไปแบบนี้มันมีมันมีเลนด้านซ้ายด้วย
อ่าอ่า อ้าวเลนสวนกันเลนสวนกัน
แต่คนขับรถเนี่ยก็คือเขาขับมาทางด้านขวาคือคือเลนไปกลับอย่างละสองเลน
ค่ะ อ่า
นะฮะพอเขาขับมาด้วยความเร็วพอสมควรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ก็เจอคนเนี่ยยืนอยู่กลางถนนแบบนี้เลย
ถ้าแปลว่าน้องยศบอกว่าถ้าไปสองเลนกับสองเลนแต่นี่เราเห็นแค่สองเลนแปลว่าเขาอยู่เส้นกลางถนนเหรอคะ
ครับ ใช่เขาอยู่กลางถนนเลย
<gasps>
เป็นผู้หญิงครับ แต่งชุดสีขาว ผมยาวยืนโบกมืออยู่กลางถนนแบบนี้ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปนะครับพร้อมกับการฟังเสียงไปด้วยจะได้ยินเสียงการแตะเบรกของรถคันนี้
โอ้โห
คือเสียงเบรกเนี่ยดังลั่นเข้ามาในกล้องหน้ารถเลยแบบเอียดเลยดังลั่นเลยคุณผู้ชมทีนี้เองเนี่ยเขาเลยนำคลิปคนคลิปนี้เนี่ยมาฝากกันก็คือลูกเพจฝากมาคุณโตเศรษฐีเรือทองของแช่แข็งเขาบอกว่าเขาขับมาที่ถนนพระประโทนบ้านแพ้วเลยวัดดอนยายหอมระหว่างกลางดึกครับเกือบตีสองของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมวันฮาโลวีนเลยคุณผู้ชมทีนี้คือเขาบอกว่าขับมาจู่ๆเนี่ยพบกับผู้หญิงกลางถนนแบบนี้เนี่ยสวมชุดสีขาวแบบนี้มีการโบกมือแบบนี้เลยนี่ภาพนี้เห็นชัดสุด
เอียดเลยไหมเอียดเลยไหม โอ้โห โอ้โห
คือโบกมือแบบนี้เขา
ลักษณะแขนเหมือนยาวกว่าปกติอันนี้หรือคิดไปเอง
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเพราะจังหวะนั้นเองทุกคนก็น่าจะกลัวเหมือนกันเขาก็เลยนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่กันไปบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ยืนนั้นเป็นคนหรือเปล่าถ้าเป็นคนจริงๆจะสติดีไหมรวมถึงถ้าใครรู้จักผู้หญิงคนนี้ไปฝากเตือนหน่อยว่าอย่าทำแบบนี้มันอาจจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ อ่า กลัวเกิดอุบัติเหตุอะเนาะ
คือไม่ใช่เกิดอันตรายต่อผู้หญิงคนนี้อย่างเดียวแต่อาจจะเกิดอันตรายต่อคนขับรถที่เขาขับมาโดยเฉพาะไม่ชินทางเพราะเส้นทีเส้นทางนี้เองเนี่ยไฟมันจะค่อนข้างสลัวๆนิดนึงไง
นี่ แต่เอาจริงๆเจ้าของรถคุณแตะเบรกใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเป็นดิฉัน เหยียบให้ไว
เหยียบคันเร่งมิดกว่าเดิมอีก
ใช่เพราะว่าใจเสียไปแล้วเพราะเป็นคนกลัวผีทั้งๆที่ไม่เคยเห็นผีแต่ว่ามั่นใจว่าคนขับรถต้องใจสั่นแน่ๆ
ครับ เออ ใช่แต่จังหวะ
ตึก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  แล้วก็มาตั้งสติว่า
ครับ
อะไรวะ
เออแต่เขาบอกว่าเขาขับไปเนี่ยพอเขาเลยไปเนี่ยเขาไปชะลอด้านซ้ายด้วยนะคือเขาก็บอกว่าถ้าคนที่ตกใจเนี่ยอาจเกิดอุบัติเหตุได้แต่โชคดี
คนปะนะ หักหลบไงใช่ไหม
ถูกต้องหักหลบทันทีคือถ้าหักด้านขวาก็คือขึ้นฟุตบาทเลยอ่ะขึ้นฟุตบาทเกาะกลางถนนหักด้านซ้ายก็อาจจะลงข้างทางเสาไฟอืม
เออเสาไฟฟ้าเป็น เสาไฟเยี่ยมเยี่ยมเสาไฟเอ อ
เพราะฉะนั้นเองก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
อะไร เออเขาคือใครนะอย่าไปยืนตรงนั้นนะใครเป็นญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นบอกให้เขาอย่ามายืนยามค่ำคืน
อืม ครับ
ใจหายใจคว่ำหมด
อ่าพี่ฝ้ายก็ลองไปไปพิสูจน์ดูแล้วกัน
<laughs> บ้านแพ้วเหรอใกล้บ้านด้วยไม่กล้าไปอะ
ใช่บ้านแพ้วนะ <laughs>
<laughs> เอ้ามาดูอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยค่ะเตือนภัยกันสักหน่อยสำหรับเจ้าของบ้านหรือคนที่อยู่ที่บ้านเวลาคุณจ่ายค่าน้ำประปาคุณจ่ายยังไงคะ
ครับ อ่าผ่านแอปพลิเคชันเลยครับ
ผ่านแอปพลิเคชันคุณไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
อืม
คุณ mobile banking คุณเอ่อไปที่การประปาคือหรือใดๆก็แล้วแต่
อ่ามันมีหลากหลายวิธีเยอะแยะมากมาย
แต่นี่ที่ต้องออกมาเตือนภัยว่าเพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเขาแต่งชุดการประปาแต่งชุดเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปตามบ้านบ้านหรูด้วยนะไปเรียกเก็บค่าน้ำค้างจ่ายโดยอ้างว่าเดี๋ยวคุณจะถูกตัดน้ำเป็นห่วง้
โอ
เนี่ยออกมารับชำระมาชำระกับเขาได้เลย
ครับผม
มีหลายรายหลงเชื่อค่ะคือข่าวนี้ต้องบอกว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอ่ะ ชายคนนี้แต่งกายมาเจ้าหน้าที่ชุดประปาเลยการประปา
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยกลัวว่าคุณจะถูกตัดน้ำ เออ จ่ายกับเขาได้นะเขายินดีรับนะ
อืม อ้าว แล้วจริง ๆ เนี่ยดูดู
เป็นบริการพิเศษนะ
ดูเหมือนเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือเปล่า เป็นของโครงการหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาในหมู่บ้านได้ไงอะ?
เขาบอกว่าเขาคุยกับรปภแล้วก็คือไปอ้างกับรปภว่าจริงๆในหมู่บ้านรปภเนี่ยมีคนค้างชำระแล้วเดี๋ยวจะถูกตัดน้ำนะขอเข้าไปให้บริการลูกค้าหน่อยเขาบอกว่าเขาอ้างแล้วเขาเขาบอกกับรปภแล้วแล้วรปภอนุญาตเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะคะ
เออ ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบสุดท้ายพบว่าเป็นพนักงานรับจ้างตัดมิเตอร์จริงๆแต่
อืม
หมดสัญญาไปแล้ว
อ๋อ
หมดสัญญาคือเขาไม่ได้มีหน้าที่แล้วก่อนหน้านั้นเขาทำจริง
ครับ เออ
ออกตระเวนทั่วขอนแก่นเลยค่ะทีนี้กล้องวงจรปิดรายนี้บ้านรายนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจับภาพไว้ได้เป็นชายรูปร่างสันทัดสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เซนติเมตรอายุอยู่ๆราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะสวมใส่เสื้อฟ้าของการประปาเลยขี่รถจักรยานยนต์มามาจอดหน้าบ้านกดกริ่งเรียกเจ้าของบ้านพูดคุยกัน หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะและอยู่ๆภาพที่เห็นก็คือชาวบ้านอ่ะหรือว่าเจ้าของบ้านอ่ะ
ครับ
เอาของบางอย่างเอาออกมาให้
เออ
แล้วชายเสื้อฟ้าก็ขับรถออกไป
ครับ
หลักฐานแบบนี้มันชัดเจนนะเจ้าของบ้านก็ใช้เอาไปแจ้งกับการประปาส่วนภูมิภาคที่ขอนแก่นว่าตัวเองเนี่ยก็จ่ายเงินค่าน้ำไปครบแล้วว่าทำไมเจ้าหน้าที่
อืม ถึงมาเรียกเก็บอีก
ถึงมาบอกว่าจะยกมิเตอร์จะตัดน้ำ
ครับ
เขาจ่ายไปครบหมดแล้วนะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ตุลาที่ผ่านมาค่ะ
อืม
คือปรากฏว่าเขาเขาแจ้งว่าบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้ค้างค่าน้ำสองเดือน สองพัน กว่าบาท
โอ้โฮ
แล้วเธอก็ถามด้วยนะเข้ามาได้ยังไงผู้ชายบอกว่าก็คุยกับรปภแล้ว
ครับ
รปภบอกว่าเออเห็นว่าเป็นบริการให้ลูกบ้านก็เลยอนุญาตให้เข้ามาก็คือสะดวกไงคือเขาบอกว่าลูกบ้านจะได้ไม่ต้องเดินทาง
อืม คือบริการถึงที่เลย
เออช่วงนี้โควิดก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเดินทางไปไหนก็คือมารับชำระเลย
ครับ
ผู้เสียหายลงเชื่อสิฮะรปภอนุญาตแล้วเสื้อก็การประปาชัดเจนแล้วทั้งบิลทั้งชื่อทั้งยอดเอ้ามันตรงกับเรานี่นา
อืม อ๋อ
แต่ไม่มีเงินสดนะโอนเข้าบัญชีได้ไหมเขาก็ถามชายคนนี้บอกว่าโอนได้โอนได้พี่โอนมาได้เลยแต่เป็นบัญชีของนายณัฐินันระยะอิน
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่บัญชีของการประปา
ครับผม
เป็นบัญชีของส่วนบุคคลที่ก็เลยสอบถามไปทางการประปาว่าทำไมถึงมาตัดน้ำล่ะก็จ่ายไปแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยเขาให้เราโอนเข้าบัญชีเนี้ย
อืม
สรุปว่ามันเป็นบัญชีของเจ้าหน้าที่จริงไหมการประปาบอกดิฉันไม่รู้เรื่องค่ะไม่มีนโยบายนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเอาหลักฐาน
อ๋อ ครับ
เอาบิลเอาภาพเอาทุกอย่างมาออกว่านี่จ้าดิฉันโดนแบบนี้จ้า
อืม ครับ
หลักฐานชัดเจนจ้าก็เลยอยากจะแจ้งเตือนหัวหน้างานตัดมิเตอร์ค่ะของบริษัทผู้รับจ้างว่า
อืม
คือเขาคนนี้ออกไปนานแล้วจะมีวิธีการจัดการอย่างไรให้เขาไม่ไปหลอกชาวบ้านอีกแล้วก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนเจ้าของบ้านทุกท่านว่าการประปา ทุกที่ทุกพื้นที่ทุกจังหวัด
ครับ เออ
ไม่มีนโยบายให้ไปเรียกเก็บเงินหรือว่าเรียกชำระเงินตามบ้านนะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่ไปบอกคุณว่าชำระเงินกับผมได้เป็นบริการเสริมบริการพิเศษไม่จริง
อืม ไม่จริงเด็ดขาด
ถ้าคุณค้างชำระเขาจะมีหนังสือแจ้งเตือนไปที่บ้านและให้คุณไปชำระที่การประปา
ครับ ถูกต้อง
ไม่มีการเอาเจ้าหน้าที่มาเรียกรับเงินเด็ดขาด
ใช่แล้วนะครับ
ดังนั้นอย่าหลงเชื่อ
เพราะฉะนั้นนะครับต้อง ต้องตรวจสอบกันด้วยใครมาแอบอ้างแบบนี้นี่คือบอกเลยว่าพลาดมากๆนะฮะ
นี่หลงเชื่อนี่ หลงเชื่อไปหลายบ้านเลยนะสงสารนะ
ใช่เพราะ เพราะก็เข้าใจแหละว่าเขาก็มีเครื่องแบบทุกอย่างชัดเจนน่ะมีบิลเก่าด้วยอะ
นอกจากเครื่องแบบแล้วเขามีเขามี
มีบิลมี
อุปกรณ์เออมีบิลมีอะไรเรียบร้อยเลยอ่ะ
อ่าก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจเช็คกันหน่อยละกันนะครับโดยเฉพาะอดีตพนักงานแบบนี้ก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยอืม
อืม แต่น่าจะจับได้นะขอให้ตำรวจจับให้ได้ค่ะ
เอาละครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเตือนภัยกันเพิ่มเติมกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่บนท้องถนน เพราะว่ามีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
สักครู่ค่ะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับกลับมาพูดถึงเรื่องของการขับรถบนท้องถนนกันแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเยอะขึ้นเยอะมากๆอย่างเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นกับคุณลุงคนหนึ่งคือคุณลุงเขาขับมาของเขาทางตรงดีๆไฟเขียวปกติไฟเขียวยังเหลืออีกตั้งหลายวินาที
ใช่ค่ะ อืม
แต่อยู่ดีๆครับมีรถจักรยานยนต์เนี่ยขับมาตัดหน้าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมพี่ฝ้าย
อ้าว ก็มีนะ
เยอะเลยนะ
คือบางทีเราก็งงว่าตกลงเรามาถูกหรือมาผิดเอ้าเราไฟเขียวเนี่ยแล้วเขามาได้ยังไงอย่างเงี้ย
ครับ เออ อ่ะลองดูภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงฮะ นี่คือภาพคือคุณลุงเขาขับรถของเขามาดีๆครับแต่ว่าแก๊งสามคันสี่คันห้าคันเนี่ยที่ขับมาเนี่ย
สังเกตตรงไฟเขียว เอ้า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  นี่ น้องยศดูไฟเขียวยังเหลือเป็นยี่สิบวิอะ
ใช่คือแก๊งด้านขวาของภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ห้าคันเนี่ยมีไรเดอร์มีประชาชนที่ขับมาเนี่ย
มาได้ยังไงอะ
ขับมาแล้วก็ชนก็แบบนี้เลย เนี่ย
นี่ไปชนมอเตอร์ไซคันนั้นด้วยล้มกันระเนระนาด
ทีเนี้ย ชนไม่ว่าคุณผู้ชม ชนไม่ว่า เขาหันมาเหลียวมองก่อนที่สุดท้ายเขาก็ขับหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่าใช่ นั่นและในภาพอะไรเดอร์อย่างน้อย สามสี่ คันนะ
ครับ ใช่ คือรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ ห้า คันที่มีการฝ่าไฟแดงมาแบบนี้ ทีนี้เองก็เลยนำคลิปนี้เนี่ยมาเตือนภัยกันหน่อย
เออ
เพราะว่าคุณลุงเองเขาขับมาอย่างทางตรง แล้วก็ที่สำคัญคือเขาขับมาแบบถูกกฎหมายด้วย
ใช
คือหนึ่งแก๊ง
่
ห้า คันนี้ขับฝ่าไฟแดงผิดกฎหมายแน่นอนอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเติมคือคนที่มีการไปเกี่ยวคุณลุงเขาล้มเนี่ยไม่ลงไปช่วยเหลืออีก
อืม
และขับหนีอีกต่างหาก อันนี้มีความผิดเพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเองถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
รีบแจ้งตำรวจดีที่สุดเลยเอาผิดกันหน่อยนะฮะ
นี่แล้วก็หลักฐานของกล้องหน้ารถคันนี้ก็ชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วโดยปกติเวลามีปัญหากับไรเดอร์มันไม่ได้จบแค่ตัวบุคคลที่คุณทำผิดนะเพราะว่าเรื่องนี้มันจะถูกส่งไปยังต้นสังกัดของไรเดอร์คุณและเขาก็จะจัดการกับคุณดังนั้นอย่าทำไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือเป็นไรเดอร์
อืม ใช่ ใช่
ตรงมุมนี้โดนไม่ไม่แน่ใจว่าตรงแยกไหนแต่คุณรู้ไหมใกล้ๆช่องห้า
ครับ
แยกสะพานควายค่ะ
อืม
แยกสะพานควายถ้าวิ่งจากช่องห้าไปสะพานควายมีไฟแดงถูกไหมฮะ
ครับ
เวลามีไฟเขียวปล่อยให้เราได้เลี้ยวขวา
เออ
ไม่รู้มอเตอร์ไซค์มาทางไหนอะ
โอ้พุ่งกันมาเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วคนคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปอะบางทีมอเตอร์ไซค์มาทางอื่นอะ
ครับ
เห็นกับตาเลยเกือบหลบไม่ทันหมายไม่ใช่มอเตอร์ไซค์หลบด้วยนะ
ใช่ เออ
รถยนต์หลบ
เราต้องหลบให้เขาเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือเขาขับมาแบบผิดด้วย
อืม
แต่เราเอง่ถ้าชนไปเราเนี่ยแหละคนผิด
ใช เราก็ผิดเนาะ
ใช่นะฮะ
เพราะโดยส่วนใหญ่ก็จะหาว่ารถใหญ่ผิดแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะตำรวจบอกว่าต้องดูต้องดูทิศทางอ่าเอามาดูอีกหนึ่งเรื่องไหมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเป็นเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เช่นกันรถเขาก็ติดไฟแดงกันอยู่แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะแทรกได้ไง
ถูกต้อง กล้องหน้ารถ อืม
แทรกซอกเล็กซอกน้อยแทรกไปแทรกมาชนกันสนั่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูค่ะนี่เอ้า
โอ้ โอ้โฮ
มาถึงตุ้มตามเลยไม่ทันเล่าอะไรเลยเห็นภาพไปก่อนเลย
ครับผม นี่
นี
นี่โยน่โบว์ลิ่งหรือเปล่าเนี่ย นึกว่ากวาดสไตร์ไปแล้ว
เออสไตร์กวาดเรียบคือกล้องจากกล้องหน้ารถคันนี้ค่ะเขาติดไฟแดงอยู่
ครับ
แล้วมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจากด้านขวา
อืม
ก็กระแตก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 มาเรื่อยๆผ่านหน้าเพื่อที่จะไปซอกระหว่างรถแท็กซี่และรถเมล์
ครับผม
อยู่ๆรถมอเตอร์ไซคันหลังมาจากไหนไม่รู้ค่ะใช้ความเร็วปานสายฟ้าฟาด
เออ
เออคิดว่า Fast แปด Fast เก้าหรือเปล่านะ
ครับ
วาบเข้าไปก็กวาดมอเตอร์ไซคันหน้าไป
เออ
เสียงที่อยู่ในกล้องหน้ารถเนี่ยเขาตกใจนะคุณผู้หญิงก็แบบเอ้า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  รถล้มรถล้ม
อืม
ส่วนคุณผู้ชายนะคาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถก็บอกว่าเอ้าเขาขับเร็วจังเลยหมายถึงว่าคันที่มาข้างหลังที่มาชนน่ะ
ครับ
คือรถมันซอกเล็กมาก
เออ
แล้วขับเร็วขนาดนี้คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานนะคะให้สำหรับผู้ที่ถูกชนแต่ก็มีสองเสียงแตกออกไปค่ะปรากฏว่าใครผิดหลายคนบอกว่าคันที่มาจากทางขวาผิดเพราะว่าคุณจะไปเนี่ยคุณไม่ดูซ้ายดูขวาคุณไม่มองถนนไม่มองก่อนเหรอว่ารถมาหรือไม่มา
ครับ อืม เออ แต่จริงๆแต่จริงๆ ถ้าดูจากคนที่เขาขี่หรือดูตามภาพเนี่ย คือเขาค่อยๆไปแล้วก็มองเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ ใช่ คือก็มีอีกคนก็มีหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า เห็นเขามองอยู่นะแต่ว่าคันที่มาข้างหลังอ่ะขับเร็วมาก
อืม
เร็วจนขนาดที่ คือรถเขาอ่ะกำลังจะเนี่ยเห็นไหมว่ากำลังจะทางตรงแล้วอ่ะน้องยศ
ครับ
คือเขาออกไปเยอะมากแล้ว
ใช่ คือเขาออกไปเกือบเต็มคันแล้วแหละ
อ่ามีมีอีกคลิปให้ดูไหม
มีมีมีคืออันนี้ยังไม่จบคุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งคลิปที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้เกิดขึ้นที่บริเวณตรงสะพานหัวช้างคุณผู้ชมมันเป็นคลิปของการขับรถเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยจังหวะหนึ่งเนี่ยพออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวภาพคลิปขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมคือมันเป็นคลิปที่ที่จักรยานยนต์เขาขี่มาและ
อันนี้คนละเหตุการณ์กันแล้วนะคนละเหตุการณ์คนละที่กันแล้วนะ
อ่ะคนละเหตุการณ์กัน ทีนี้คือเนี่ยสะพานหัวช้างครับกำลังจะลงสะพานแต่อยู่ดีๆมีรถคันนึงอ่ะกลับรถแบบนี้เลยกลางถนนแบบนี้มันไม่ได้อยู่แล้วพอมันมีคนกลับรถแบบนี้ครับหลายคันที่ขี่มาเนี่ยคือเขาต้องเบรกกระทันหันกันหลายคันเนี่ยลงไปกลิ้งนอนบนพื้นแบบนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย เอาวิ อ่า
คือปกติเนี่ยเวลาที่เราเคยหรือว่าใครที่เคยไปถนนเส้นนี้เองมักจะเจอ
นี่
รถเนี่ยที่ชอบกลับรถแบบตรงตรงเลยตรงตอม่อมานิดนึงอันนี้ยังยังพอเห็นอยู่นะ
คือ กับตรงตรงเชิงสะพานเนี่ยว่าแย่แล้วนะ
ใช่ นี่กลางสะพานเลยอ่ะ
นี่กลางสะพานเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยคลิปนี้ครับก็เลยเกิดขึ้นก็คือมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยเขา ล้มลงเลยกลิ้งลงไปแบบนี้เลย
โอ้ป้ายแดงด้วยนะป้ายแดงด้วยนะคะคุณอันนี้คือขึ้นสะพานมาได้แป๊บเดียว
อืม ใช่
ลักษณะเหมือนคิดได้ว่าอ้าวขึ้นผิดไม่ควรขึ้น
แต่จริงๆอ่ะมันเลยไปอีกนิดนึงมันก็มีที่กลับรถนะ
กลับรถแบบนี้ ใช่จริงๆเลยไปอีกหน่อยก็กลับรถได้ค่ะ
ครับ
แต่จะบอกว่าเหตุการณ์นี้ต่อให้คุณคันดำป้ายแดงจะบอกว่า ผมไม่ได้ชนดิฉันไม่ได้ชนดิฉันไม่ผิดไม่ใช่นะเพราะการขับรถและก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายบาดเจ็บเสียทรัพย์เสียชีวิต
แต่คุณน่ะผิดอยู่แล้ว อืม
คุณมีความผิดเสมือนคนชนนะคะ
ใช่เพราะคุณเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะการที่คุณกลับรถมารถที่เขามาทางตรงเขาใช้ความเร็ว
ครับ
เขาเห็นแบบนี้เขาต้องเบรกรถยนต์เนี่ยยังไม่แน่ใจจะเบรกทันไหมแต่มอเตอร์ไซค์การเบรกกระทันหันแบบนี้ทำให้ล้อปัด
คือ
และนำมาซึ่งการล้มลงอย่างนี้
คืออย่างที่บอกไปไงว่าเขากลับรถตอนที่ขึ้นสะพานมาได้นิดเดียวคือจังหวะนั้นมอเตอร์ไซค์เขาคงเขาใช้ใช้ความเร็วเนี่ยในการขึ้นสะพานมาแล้วเตรียมที่จะลงสะพานแน่นอนว่าความเร็วมันก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแต่พอมาเบรกกระทันหันแบบนี้แน่นอนว่ากลิ้งแน่นอนนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วกลิ้งไปอ่ะมันไปอยู่หน้ารถคันดำพอดีนะ
เกือบทับอีก
ถ้าทับขึ้นมาเนี่ย
หนักเลย
โอ้โห
เออ
ฝากไว้สองเคสฝากใครรู้ไหม
ครับ
หนึ่งฝากคุณตำรวจ
อืม
สองฝากกรมขนส่งที่ต้องฝากกรมขนส่งเพราะว่าคุณเป็นบุคคลที่ควบคุมใบขับขี่
ใช่ อืม
ใช่ไหมคะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเหตุการณ์แรกมีการชนกันจนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ที่สองนี่ยังไม่ทันชนแหละแต่อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นทำให้มีคนบาดเจ็บ
เออ ใช่อีกหนึ่งฝากที่อยากจะฝากก็คือทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนต้องขับรถกันอย่างถูกกฎหมายตามตามกฎระเบียบกันด้วยแล้วก็ระมัดระวังมีสติกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับ
ค่ะ ระมัดระวังใช่ สักครู่ค่ะ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณค่ะเมื่อวานนี้มีข่าวชื่นมื่น ชื่นมื่น ชื่นตา ชื่นใจ ทั้งคนร่วมงานและแฟนคลับทั้งหลายพระมหาเทวีเจ้า
ครับผม
อืมสาจ้า
อ๋อ
ไหว้สาจ้า
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่งงานเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยคือเข้าพิธีวิวาห์เข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย พระมหาเทวีเจ้ากับเจ้าหลวงตูน คนร่วมงานกว่า สองหมื่น คนค่ะน้องยศ
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้จัดที่ไหนเนี่ย
เยอะ <laughs> เยอะมาก
สองหมื่น เยอะมากเลยอะ
คือเยอะจริงๆ
โอ้โฮ นึกนึกว่าคอนเสิร์ต
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ก็จัดที่เมืองทิพย์ไปเลยจ้า ใส่ชุดงานแต่งงานเช้าก็ใส่สีชมพูไป
ครับ
พองานเย็นนี่สวยงามมะ สวยงามจัดงานสวยงาม ดอกมงดอกไม้จัดอย่างดี
อืม
คือตอนเช้าก็จะมีพิธีไหว้พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวรดน้ำสังก็เป็นพิธีเช้าจ้า ก็คือนี่เขาน่ารักนะ
ครับ
คือหลายคนที่บอกว่าเออชอบเขาเวลาที่เขาเนี่ยไลฟ์เขาก็ให้ความบันเทิงกับคนดู
อืม
และหลายคนก็รู้ว่าพระมหาเทวีเจ้าใฝ่ฝันที่จะเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มมานานแล้ว
อา
หลังจากที่แปลงสภาพร่างกายให้เป็นหญิงสาวเป็นที่เรียบร้อย พระมหาเทวีเจ้าก็เดินเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบสวยๆงามๆแบบนี้
ครับ อืม
แล้วก็แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ หลายคนบอกว่า สองหมื่น คนไปร่วมงานจะเป็น The Cluster ใหม่หรือเปล่าจ๊ะแต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
เออ
ว่าการร่วมงานเนี่ยคุณหญิงลีก็คือพระมหาเทวีเจ้าอะค่ะ บอกว่ามีแค่เขาเท่านั้นที่ไม่สวมหน้ากากแต่เป็นคนเดียวในงานนะ เพราะ
ครับ
เจ้าสาวอะครั้งหนึ่งในชีวิต
อ้อ ก็ต้องการโชว์
ขอความสวยความงามแต่คนในงานใส่หน้ากากทุกคนแม้กระทั่งตอนนี้นะคะ
ครับ
ยืนรับสื่อรับเจ้าบ่าวยังสวมเลยเห็นไหมคะ
ใช่
เจ้าบ่าวยังสวมหน้ากากอนามัยยังสวมแมสเลยนะคะคุณรู้ไหมว่าสินสอดเท่าไหร่
เท่าไรครับ เท่าไรครับ?
เบาๆเขาบอกว่าเขาว่ารักกันรักกันด้วยใจไม่ได้ต้องการสินสอดอะไรมากมายเงินสดหนึ่งแสนบาทค่ะ
ครับ อืม
ทองห้าบาทค่ะเขาบอกเขาขอแค่นี้นะ
โอ้ ครับ
ถึงเขาจะเป็นพระมหาเทวีเจ้าแต่ว่าเจ้าหลวงตูนเอามาแค่นี้พอเพราะว่าเป็นหลักประกันว่าเราจะรักกันตลอดไป
อืม
ส่วนเจ้าหลวงตูนบอกว่าฉันจับมือเธอแล้วก็บอกว่าเราจะอยู่ดูแลกันแบบนี้ตลอดไป
อืม ครับผม
นี่
นี่คือ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อา ถ้าเมื่อกี้ดู ดูจากภาพนะ ถึงแม้ว่าจะมีแขกมาร่วมงานกว่า
ค่ะ
สองหมื่น คนก็ตาม แต่ว่าดูจากภาพแล้วก็ไม่ได้ดูแออัดนะครับ และที่สำคัญคือเขาจัดในสถานที่ค่อนข้างจะโล่ง
ค่ะ เขาเขาใช่เขาเขาจัดที่โล่งจัดที่โล่ง
อา จัดในที่โล่งนะครับ แล้วก็มีการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยกันด้วย
นี่ คือหลายคนบอกว่าอ้าวงานพระมหาเทวีเจ้ามีคนกั้นประตูเงินประตูทองปะเนี่ย
เออ
มีสิจ๊ะ
ครับ
มีสิจ๊ะเยอะแยะมากมายประตูเงินประตูทองกว่าเจ้าบ่าวจะผ่านไปได้อ๋อแต่แต่อธิบายคุณผู้ชมกับน้องยศนิดนึง
อืม
สองหมื่นคนเขาไม่ได้แห่กันไปในงาน
เออ ไม่ได้อยู่ในรวมกัน
เขาเขามีการไลฟ์
ครับ
การไลฟ์ผ่านเพจของพระมหาเทวีเจ้า
เออ
คือในงานนะส่วนหนึ่ง
ครับ
ในเพจสองหมื่นกว่าเขาก็เลยข่าวก็เลยลงว่าสองหมื่น
เออ อืม
สองหมื่นกว่า
เพราะคนแห่ไปแสดงความยินดีในไลฟ์
อ่าทีนี้พอคนตั้งคำถามสองหมื่นระวังเป็นนี่นะ
เออ
ระวังเป็นเอ่อคลัสเตอร์นะไม่ไม่ไม่อยู่ในไลฟ์บ้านใครบ้านมันแต่ร่วมแสดงความยินดีแสดงความยินดีกับบ่าวสาวหน่อยนะคะทุกคน
คลัสเตอร์ อืม ครับ ครับผมเอาละครับ วันนี้ครับ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากอนิยาค่ะ
แล้ววันนี้ครับ รายการหมดเวลาลงแล้วครับ เราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ